ติดและบ่
ติดแล้ว
เอ้ย ขึ้นมาเด้อ
นี่ไง
โอ้
มาตัวที่สองกำลังมา
โอ้ย มาแต่จักโมงแล้วนี่
มาแต่เช้าๆ นู่นน่ะ
โอ้
เพิ่งจะได้นี่แหละ ตัวที่สอง
อื้อหือ ปลาอิหยังเขาเอิ้น ฮะ ปลาตัวยาวๆ ปลาหยังบ่พี่น้อง ได้สองตัวก็พอลาบอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย สองตัวน้อยๆ แต่เบิ่งยกเบิ่งแน่ปลาน่ะ <laughs> นั่งไปหลายชั่วโมงแล้ว แต่เช้าๆ เย็นค่ำแล้ว ตอนนี้บ่าย 2 แล้วปะจักพี่น้อง หมานแล้วบ่
มาละ หมานยังล่ะ